หากคุณบังเอิญผ้าขี้ริ้วที่บ้านหมด ฉันแนะนำว่าอย่าซื้อของแพงข้างนอก ฉันคือแหล่งผลิตผ้าขี้ริ้วใยบวบ ผ้าขี้ริ้วมีราคาเพียงไม่กี่บาท มีการดูดซึมน้ำได้ดีมาก คุณทำความสะอาดโต๊ะที่บ้าน ดึงไปกลับ เอามันออกไปอย่างง่ายดาย พี่สาวฉันไม่อยู่บ้าน พี่ชายของฉันก็เช็ดได้เช่นกัน ที่สำคัญคือสามารถซักได้ง่าย ผ้าขี้ริ้วนี้สกปรกและมีน้ำมันมาก ไม่ต้องยาล้างจาน ไม่ต้องใช้ผงซักฟอก โยนมันลงน้ำโดยตรง คุณสั่นเร็วมากจนคุณล้มลง คราบน้ำมัน มันเล่นเกมในน้ำ คุณนับหนึ่งสองสาม สี่ห้า เต้นรำในน้ำ คุณนับได้ สองสี่หกเจ็ดแปด ล้างมันอย่างง่ายดาย ขาวและนุ่มเหมือนอายุสิบแปดเลย สามารถเช็ดบนใบหน้าได้หลังล้างหน้า คุณสามารถเช็ดมันได้อย่างสบายๆ ราคาสั่งซื้อวันนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบ ชิ้น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ยี่สิบ ชิ้น ผ้าเช็ดจานใยบวบธรรมชาติชิ้นนี้กำลังขายดีทั่วอินเทอร์เน็ต รุ่นที่อัปเกรดใหม่อยู่ที่นี่ วัสดุใหม่มีความทนทานมากขึ้น ดูดซับน้ำได้ดีขึ้น ทนต่อน้ำมันและคราบสกปรก ปัจจุบันผู้ผลิตต้นทางลดปริมาณการขายลง เพียงแค่สั่ง ไม่มีกำไร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวน ยี่สิบ ชิ้น นอกจากนี้เรายังมีบริการจัดส่งฟรีถึงบ้านอีกด้วย
ที่สำคัญคือไม่มีเศษ ชิ้นเดียวใช้ได้นานหลายเดือน ผ้าเช็ดจานใยบวบที่ได้รับการอัปเกรดนี้ ส่วนผสมหลักคือใยบวบกำมะหยี่ การคุ้มครองสุขภาพและสิ่งแวดล้อม สะอาดและถูกสุขลักษณะ มันปลอดภัยที่จะใช้ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาดห้องครัว หรือทำความสะอาดบ้าน ใช้ได้กับทุกคน ปัจจุบันผู้ผลิตจากแหล่งของเราเชื่อมต่อกับผู้บริโภคโดยตรง ไม่มีพ่อค้าคนกลางสร้างความแตกต่าง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สิบ ชิ้น จัดส่งฟรีถึงบ้านคุณ ชิ้นละไม่เกิน หกสิบ บาท เมื่อซื้อแล้วสามารถใช้งานได้หลายปี กิจกรรมไม่ได้จัดขึ้นทุกวัน อย่ารอจนคุณต้องการมันแล้วเสียใจที่หามันไม่เจอ คลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อซื้อตอนนี้